นี่คือหน่วยพอดีตัวนี้ หน่วยหาหน่วยหกหน่วย
พุ่น เอาไม้มาต่อยเอาบ่ นั่นนี่ดิ มันแก่พ่อบ่มไปบ่ซุมนี่สุกมันอันนั้นไป
เอานี่ของข้างบดแดงกันนี่
<laughs> ต้นบ่ได้ขึ้นปานนั้น
เอา
เดี๋ยวมันสิแตกมา เอา
ตั้งขวนหยาบปะนี่กับมงนี่เอา
โอ้เอาง่ายได้ล่ะเนาะเอา โอ้
ต้องเป็นคนหยาบเลย เอา
<coughs> หนึ่งสองสาม
เอา
สี่ห้าหกเจ็ด
ได้แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เอาจาก10หน่วยอีก2หน่วยพุ่นข้างนอกพุ่นนะหน่วยใหญ่มัน ต้องเอาไม้ต้อยเอาบ่
มันนึกแถวใดจะบ่แตกอีกกินไหม นี่ไงต้น
มันกรอบ บ่เอาต้นนั้นจังน้อยบ่วัน2หน่วย
ต้นนั้นก็มีมันใหญ่คือกัน
เออ2หน่วย ต้นนี้
เนี่ยสองหน่วยเฮียงกันอยู่นี่มันใหญ่คือกันต้น โอ้ยหน่วยมอง ขนาดว่าเพี้ยนคักๆแน่ๆก็ยังทำนี่มันแรงเอ้า เอา
พอแล้ว10หน่วยพอดี
เฮ้ย
โอ้10หน่วยเต็มโคก
บูครับ
ปาดเถอะ <coughs> ต้นเป็นบ่แข็งแรงเนาะต้นมันก็เลย
ขนาดต้นก็เป็น
บ่มันเหลืออีกหลายครับพุ่นเหลือหลายอยู่ดิ
สี่ ห้า
พุ่นพี่
หกหน่วยเจ็ดเหลือเจ็ดหน่วย
พี่หน่วย หนึ่ง สองสามสี่
หนึ่ง สอง
ห้า
สาม สี่ห้าหกเจ็ด
หก
เนี่ยเจ็ดหน่วยกัน
เจ็ด เจ็ดหน่วยแปดพุ่น ต้นนี้เหลือ10แต่มันดีอยู่นั่นก็มีอีกอยู่
หน่วยมะม่วง
บักม่วงเอาไปกินกรุงเทพฯครับ ไป นี่ล่ะ โอ้ อีนี่แล่นใส่คู่บักม่วงเลยวะ อย่าเด้อมึง ขายมึงก่อนหมู่เด้ <laughs> อีขี้มึนเด้อ <coughs> ต้นนี้ก็เลยบ่เป็นหมากเนาะ
เป็นหน่วยเดียวมันหัวจะอีนี่กินบางสองสามมื้อต้น เป็นยังเหงาก็หน่วยใหญ่คือกัน เนี่ยมึน นี่มันเป็นต้นอยู่นี่ มันหัวจะ อีนี่หัวจะกินดิ รักษามันบ่ฟังเลย
โอ้ย มึงสินำมาเฮ็ดอีหยัง
นั่นล่ะ กินจักหลาย
โอ้ มันสิรู้ใส่คู่บักม่วงคนหนี กินบักม่วงปานคน ไปละ ได้บักม่วงแล้ว ไปกรุงเทพฯคักเลยบาดนี้ 10 หน่วยพอดี